ประกาศิตยมทูตบทที่ห้าสิบเจ็ด บุคคลครั้งอดีตมนุษย์ประหลาดผู้นั้นพลันปรากฏประกายตาอันตื่นเต้นสงสัยและมึนงงเลื่อนลอยขึ้นอย่างกระทันหันลุกขึ้นอย่างแช่มช้าเนิบนาบโคกิ้มฉิวเห็นถนัดชัดตาแล้ว มันเป็นคนมีอาการครบสามสิบสองดุจตนไม่ผิดเพี้ยน มนุษย์ประหลาดจ้องมองดูโคกิ้มฉิวอย่างคลางแคงใจเป็นเวลาครู่ใหญ่ ก็ไม่เอ่ยปากกล่าวคำพูดเลยโคกิ้มฉิวเสิร์ฟเท้าเข้าไปอีกหลายก้าวถามย้ำไปอีกครั้งว่า เจ้าเป็นคนในเขาแห่งนี้ มนุษย์ประหลาดถามกลับไปด้วยความไหวหวั่นพรั่นพรึงว่า ผู้มีอาวุโสเป็นพวกเทียนน้ำภาคใต้ใช่หรือไม่โคกิ้มฉิวพอได้ยินยิ่งรู้สึกพิศวงสงสัยใจอย่างใหญ่หลวงฝ่ายตรงข้ามมิเพียงจะไม่ใช่คนป่าเท่านั้นยังมีสำเนียงของชาวตงงวนพร้อมกันนั้นก็คำนึงได้ว่าตนยังใส่หน้ากากปลอมแปลงอยู่เป็นชายชราผมขาวยาวหน้าตาขี้ริ้วอัปรักษ์ไม่น่าเล่าฝ่ายตรงข้ามจึงยกย่องตนเป็นผู้มีอาวุโสจึงส่ายหน้าและปฏิเสธว่า มิใช่ผู้มีอาวุโสไฉนเข้ามาในที่นี้ อ้อเล่าหูหลงทางจนฝ่าเข้ามาภายในเขาแห่งนี้มีโขดหินศิลาประหลาดพิกล มนุษย์ประหลาดสืบเท้าก้าวเข้าหาโคกิ้มฉิวกล่าวอย่างพุ่งพ่านว่า ผู้มีอาวุโสนามว่าอะไรโคกิ้มฉิวคุ้นคิดเล็กน้อยหัวเราะฮาฮาแล้วกล่าวว่า เล่าหูไร้ชื่อไร้แซ่อ้อท่านเล่าข้าพเจ้า มนุษย์ประหลาดพันปรากฏประกายตาอันอาฆาตมาดหลายแวววับตลอดล่างสั่นลิกอยู่เบาๆกล่าวเสียงระรัวว่า ผู้เยาว์ผู้เยาว์นามเสียมเตียงปุยหุนฟ้าแลบเมฆผิวเล็กเก้าเก่าโคกิ้มฉิวสถานใจด้วยความตื่นเต้นจนมิอาจจะเปรียบปานได้กล่าวเสียงระรัวว่า ท่านกามาอีกสักครั้งเสียมเตียงปุยหุนเล็กเก้าเก่า ประมกบูริมรุ่นที่สิบสองผู้เยาว์เองอย่างนั้นที่นี้ก็คือรังของเก้าจี้เทียนจุนเทพเจ้าเก้านิ้วเสียมเตียงปุยหุนเล็กเก้าเก่าถอยกายไปหนึ่งก้าวยังตื่นตระหนกตกใจถามขึ้นว่า ผู้มีอาวุโสทราบได้อย่างไรกัน ห่วงสัวเล่าหนังและชนชาวริมผู้มีความกล้าหาญเปี่ยมธรรมะจำนวนหลายคนได้พากันมาแดนแถบใต้นี้เสิบเสาะค้นหาปริศนาความเป็นตายหลายดีของท่านอยู่อ้อเสียมเตียงปุยหุนเล็กก้าวเก่าต้องตื่นตระหนกจนถอยกายไปอีกสองก้าวขายดังข่าวอันไม่คาดคิดนี้สร้างความไหวหวั่นพรั่นพรึงให้อย่างมากมายใหญ่หลวงนัก มันถลึงตาทั้งสองจนเหลือกโปนจับจ้องมองดูชายชราหน้าตาอัปรักษ์ผมขาวโพลงนี้จนแน่วนิ่งมิกระพริบโคเก้มฉิวก้าวสืบต่อไปว่าห่วงสัวเล่าหนังในอดีตเป็นประธานพิธีคัดเลือกประมุขบูริมบนภูเขาบูสัว เมื่อทราบข่าวการสูญหายอย่างเร้นลับของท่านแล้วตลอดเวลาสามสิบปีที่ผ่านไป ท่านพยายามสืบเสาะค้นหาร่องรอยของท่านอย่างไม่เลิกราว่างเว้น จนระยะใกล้นี้เนื่องจากปราสาทมารทักษิณชักชวนให้ประกอบพิธีชุมนุมนักสู้ผู้กล้าเพื่อคัดเลือกประมุขบูริมรุ่นที่สิบสามขึ้นทำให้หวงสัวเล่าหนังเกิดความคิดอันปราดเปรียวจึงมาสืบเสาะหาท่าน ในแดนแถบใต้แห่งนี้ ห่วงสัวเล่าหนังทราบว่าข้าพเจ้าตกอยู่ในเงื้อมือของเก้าจี้เทียนจุนถูกแล้วเสียมเตียงปุยหุนมีหยาดน้ำตาเอ่อคอขึ้นจนแวววับถอดถอนหายใจด้วยความสลดรันทดแล้วกล่าวว่า ใช้ไม่ได้แล้ว เพราะเหตุใด พลังฝีมือของข้าพเจ้าผู้เยาว์ได้ถูกทำลายไปจนสิ้นเชิงต้องยังมีชีวิตอยู่ภายในภูเขามี่จงกกหุบเขาสูญลอยถึงสามสิบปีอย่างไร้อย่างอาย อะไรในที่นี้เรียกว่ามี่จงกกหุบเขาสูญลอย ถูกแล้วต่อให้มีพลังฝีมือที่ยอดเยี่ยมเทียมฟ้าพอเข้ามาในภูเขาแห่งนี้ก็อย่าได้คิดออกไปอีกเลยนอกเสียจากจะได้แผนผังของภูเขานี้ไว้หรือว่ามีพวกมารร้ายในปราสาทมารมาเป็นผู้นำทางออกไปเท่านั้น อ่าโคกิ้มฉิวใจเต้นระทึกขึ้นอย่างไม่อาจอดกั้นได้ตนค้นหาอย่างเดาสุ่มไร้จุดหมายแต่กลับล่วงหน้าผู้วิปโยคเข้ามาถึงที่นี้ สู่หุบเขาสูญลอยไปอย่างไม่ทราบว่าผู้วิปโยคจะรู้จักหุบเขาแห่งนี้ได้หรือไม่ และเก้าจี้เทียนจุน จะมีพลังฝีมือที่สูงส่งถึงขั้นใดห่วงสัวเล่านางไม่ทราบว่า วางแผนการดำเนินงานในครั้งนี้อย่างไรขณะคุ้นคิดอยู่นั้น รีบถามอย่างร้อนรนต่อเสียมเตียงปุยหุนว่า ในหุบเขาไม่จงกกนี้มีกลไกกับดักอื่นใดอยู่อีกหรือไม่ ข้าพเจ้าผู้เยาว์ดูท่าจะไม่มี ในหุบเขามีคนอยู่เท่าใด นอกจากเก้าจี้เทียนจุนแล้วมิครบสิบคน หรือว่า ในหุบเขาแห่งนี้จะไม่มีการเตรียมพร้อมป้องกันเลยมิจำเป็นเพราะเหตุใด ตลอดหลายสิบปีมาไม่มีผู้ใดสามารถเข้าสู่หุบเขาได้ มาดแม้นจะมีก็น่ากลัวไม่อาจกลับไปได้อีกแล้ว เก้าจี้เทียนจุนขณะนี้อาศัยในที่ใด ปราสาทก้นหุบเขาห่างจากที่นี้ไปประมาณเท่าใด ประมาณหนึ่งลี้ เข้าออกได้ตามสะดวกข้าพเจ้าผู้เยาว์มีระยะที่ไปมาได้วงจำกัดเท่านั้นหากแม้นไปไกลกว่านี้ก็จะหลงทางจนกลับมามิได้ ตั้งหลายสิบปีมานี้ท่านไม่เคยลองหลบหนีไปเลยหรือเสียมเตียงปุยหุนหายใจอย่างท้อแท้ทอดอะไรตอบว่า มีแต่ข้าพเจ้าผิดหวังข้าพเจ้าไม่อาจหนีออกไปได้ ดังนั้นท่านจึงรอคอยโอกาสอยู่ในที่นี้ตลอดไป หาไม่ได้ข้าพเจ้าไม่มีความทะเยอทะยานอันใดหลงเหลืออยู่อีกแล้วเนื่องจากข้าพเจ้ากลายเป็นคนพิการมาดแม้นมีชีวิตออกไปจากหุบเขานี้อีกก็จะมีประโยชน์อันใดด้วยแต่ข้าพเจ้าขายดังมีลางสังหรณ์ที่ไม่มอดไปด้วย หวังว่าสักวันหนึ่งให้ชนชาวบุริมทราบร่องรอยว่าข้าพเจ้าตกอยู่ในที่นี้ยังมี ยังมีอะไร ยังมีป้ายประกาศสิทธิ์ร้อยมังกร ประกาศสิทธิ์ร้อยมังกรยังอยู่ที่ตัวท่าน หาไม่ได้ถูกเก้าจี้เทียนจุนทิ้งเอาไปแล้ว ก็มิใช่หากแม้นมันได้ไปเมื่อใดข้าพเจ้าก็ไม่อาจจะมีชีวิตอีกเมื่อนั้นมันเพราะต้องการจะหาร่องรอยของป้ายประกาศสิทธิ์ร้อยมังกร จากคำสารภาพของข้าพเจ้าจึงได้ให้ข้าพเจ้ามีชีวิตยืดยาวมาจนถึงบัดนี้และข้าพเจ้าก็สามารถดำรงชีวิตอย่างน่าอดสูอยู่ต่อไปข้าพเจ้าหวังว่าสามารถบอกข่าวอันเร้นลับนี้ให้แก่ชนชาวบูริมที่เปี่ยมด้วยธรรมะอันดีงามสักคนหนึ่งขณะนี้ผู้มีอาวุโสมาทำให้ข้าพเจ้าได้สมความปรารถนาที่มุ่งหวังแม้นตายไปก็ตาหลับแล้ว สัญลักษณ์นั้นอยู่ที่ใด เรื่องนี้เสียมเตียงปุยหุนปรากฏแววกังขาขึ้นบนใบหน้าทันทีคิดอย่างรวดเร็วว่า หรือว่ามารเฒ่าเมื่อเห็นเราไม่ยอมบอกกับมันมาหลายสิบปี มาดแม้จะถูกทรมานอย่างลำบากยากเข็นสักเพียงไร ก็ยอมตายโดยไม่ยอมสารภาพให้มันไปชิงเอาประกาศสิทธิ์นี้มาได้การครั้งนี้อาจจะเป็นอุบายอันชั่วร้ายที่มันแต่งมาหลอกลวงเราเรื่องนี้มีทางเป็นไปได้มากทีเดียวเฒ่าประหลาดหน้าตาอัปลักษณ์มาอย่างกระทันหันเป็นที่น่าระแวงสงสัยยิ่ง จึงเอ่ยเพียงเรื่องนี้คำเดียวก็ไม่ได้กล่าวสืบต่อไปโคกิมฉิวฉลาดปราดเปรียวยิ่งนักได้คำนวณทราบถึงความรู้สึกนึกคิดของฝ่ายตรงข้ามแล้วจึงหัวเราะฮาฮาพางกล่าวว่า ท่านค้างแคงใจว่าวาจาของเล่าหูนี้มิตรงกับความจริงกระมังเสียมเตียงปุยหุนถูกกล่าวแทงใจดำอย่างง่ายดายจึงรู้สึกลำบากใจเป็นล้นพ้นกล่าวตะกุกตะกักว่า หาไม่ได้และก็ไม่ใช่เพราะผู้เยาว์เชื่อถือผู้อาวุโสมิได้แต่เนื่องจากท่านผู้มีอาวุโสและข้าพเจ้าผู้เยาว์มิเคยพบพานกันมาในชีวิต และผู้มีอาวุโสก็ไม่ยอมบอกชื่อเสียงเรียงนามออกมาดังนั้นดังนั้นโค้วเกี้ยมชิ้วกล่าวอย่างเปิดเผยตรงๆว่า เรื่องนี้ไม่เป็นไร ในเมื่ออีกสักครู่ห่วงสัวเร่าหนังและพวกก็จะมากันแล้วท่านคอยบอกกับห่วงสัวเร่าหนังเถิด ในเวลาขณะนั้นเองเสียงฝีเท้าได้ดังจากไกลเป็นใกล้โควเกี้ยมชิ้วรีบกระซิบเบาๆว่ามีคนมาแล้วเสียมเตียงปุยหุนนั้นสูญสิ้นพลังฝีมือไปเนิ่นนานปีเสียงที่ดังอยู่ในระยะไกลจึงไม่อาจได้ยินรีบถามอย่างเร่งร้อนว่า มาจากทิศทางใดโควเกี้ยมชิ้วชี้ไปทางด้านขวากล่าวว่าทางนี้ อ้อนั่นเป็นคนของหุบเขาผู้มีอาวุโส เราหลบเลี่ยงกันไปชั่วคราวเถิดกล่าวแล้วถลันกายขึ้นไปยังยอดศิลาที่สูงชันฟุบกายลงหมอบอย่างแน่วนิ่งมิเคลื่อนไหวเสียงฝีเท้าได้ใกล้เข้ามาทุกคราในพริบตาที่หุบเขาเบื้องหน้าปรากฏร่างสี่คนขึ้น หนึ่งเป็นชายชราเสื้อยาวสีเขียวส่วนอีกสามคนเป็นชายฉกรรจ์ในอภรณ์รัดกุมคนทั้งสี่เมื่อมาถึงอย่างข้างกายเสียมเตียงปุยหุนก็จะงักเท้าไว้ชายชราที่สวมเสื้อยาวสีเขียวสยยิ้มเสียงเย็นชาแล้วกล่าวว่า และก้าวเก่าเทียนจุนเรียกหาเจ้าเสียมเตียงปุยหุนแค่นเสียงขึ้นเล็กน้อยนับว่าเป็นคำตอบแล้วชายชรากล่าวสืบต่อไปว่า และเก้าเก่าความไม่ตายร้ายดีของเจ้ามีความสัมพันธ์กับวาจาจากปากเจ้าเพียงประโยคเดียวเท่านั้น ข้าพเจ้ามิเคยคำนึงถึงความเป็นตายมาเนิ่นนานเต็มทีแล้วแต่ทว่าฮ่าฮ่าฮ่าท่านประมุขที่นับถือท่านควรจะทราบว่าพวกประสาทมารหากลงโทษคนให้ตายไปสักคนหนึ่งนั้นจะใช้วิธีการใดเสียมเตียงปุยหุนขบเคี้ยวเคี้ยวฟันแล้วกล่าวว่า คนเราสามารถตายได้เพียงครั้งเดียวในเมื่อจะอย่างไรก็เป็นความตายแล้วยังจะสนใจว่าตายในลักษณะใดเล่า เฮ้อเฮ้อ ว่ากล่าวมาอย่างง่ายดายน่าฟังยิ่งบอกกับท่านก็ได้ประมุขที่น่านับถือท่านเคยได้ยินภูเขามดมาบ้างหรือไม่ตามประเพณีของปราสาทเรา นำผู้ที่มีโทษถึงแก่ความตายโยนลงไปในภูเขามดให้มดจำนวนหมื่นหมื่นแสนแสนลุมกัดถึงจะได้ไม่ต้องคอยเก็บซากศพให้ยุ่งยากโคกิมชิวที่ฟุบกายอยู่บนก้อนหินใหญ่ถูกวาจานี้สร้างความตื่นตระหนกจนขนลุกเกลียวเพราะมันเป็นวิธีฆ่าคนที่สุดจะโหดเหี้ยมอำมหิตยังทารุณชั่วร้ายไปกว่าผู้ทรหิตเสียอีกฉับพลันนั้นโคกิมชิวหวนคิดขึ้นได้ว่าตุยหุนเชงหนึ่งหายเข้ามาในเขาแห่งนี้หรือว่านางจะมีความสัมพันธ์อันใดกับปราสาทมาร โดยไปเป็นมือฆาตกรให้แก่พวกปราสาทมารนี่ช่างเป็นเรื่องอันสุดจะน่าหวาดกลัวได้ยินเสียงเสียมเตียงปุยหุนหัวร่ออย่างโหยหวนแล้วกล่าวว่า วาระสุดท้ายของการล่มสลายปราสาทมารก็มีอยู่ไม่ไกลนักแล้วชายชราเสื้อเขียวหัวร่ออย่างยโสโอหังแล้วกล่าวว่า และเก้าเก่าเป็นการกลับกันโดยสิ้นเชิงปราสาทมารทักษิณจะเป็นผู้นำของบูริมเป็นยอดสักการะของทั่วแผ่นดินฮะ แต่ทว่าหากแม้นเจ้ายอมบอกร่องรอยที่ซุกซ่อนของป้ายประกาศสิทธิ์แปะเล็งซิ่งหูก็จะอภัยไว้ชีวิตให้และจะยกย่องเป็นผู้มีเกียรติของปราสาทความเป็นและความตายในครานี้อยู่ที่จิตสำนึกเพียงวูบเดียวของเจ้าเสียมเตียงปุยหุนเล็กเก้าเก่าหัวเราะอย่างฟั่นเฟือนแล้วกล่าวว่า ได้ป้ายประกาศสิทธิ์แปะเล็งซิ่งหูไปจากนั้นก็หาอุบายตั้งตัวเป็นประมุขของบูริมฮะความคิดนี้ไม่เลวเลยแต่น่าเสียดายฮ่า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 แปะเล็งซิ่งหูทั่วทั้งแผ่นดินมีอยู่เพียงอันเดียวมิหนำซ้ำแม้มีป้ายประกาศสิทธิ์แปะเล็งซิ่งหูหากตัวเรามิปรากฏตัวออกไปว่ากล่าวป้ายประกาศสิทธิ์นี้ก็จะเป็นปัญหาที่ไม่มีทางว่ากล่าวให้ชนชาวบุริมทั่วทั้งแผ่นดินไว้วางใจเจ้าได้ ซึ่งลองคิดดูว่าหากแม้นเราถือป้ายประกาศสิทธิ์นี้ออกไปจริงพวกปราสาทมารจะไม่กลัวตัวเราเปิดเผยความลับที่เป็นปริศนามาตลอดชีวิตสามสิบปีนี้ ชายชราหัวเราะเคียกเคียกเสียงพิกลกล่าวขัดขึ้นทันทีว่า เล็กก้าวเก่าเรื่องราวนี้ไม่ต้องให้เจ้ามากังวลใจ ซิ่งกุลไม่มีแผนการเรียบร้อยอยู่แต่แรกแล้วพอเอ่ยถึงนามซิ่งกุลโคกิ้มชิวต้องเลือดพ่านไปทั่วกายความอำมหิตบังเกิดขึ้นจนจับใจจึงดังคาดคิดโงตักซิ่งกุลเมื่อเรียกร้องให้มีพิธีชุมนุมนักสู้ผู้กล้าก็โดยอุบายอันชั่วร้ายที่แอบแฝงอยู่เสียมเตียงปุยหุ่นเล็กเก้าเก่าใช้ฝีมือสะกดเหล่านักสู้ผู้เก่งกาจทั่วทั้งแผ่นดินช่วงชิงตำแหน่งประมุขของบูริมมาได้ แต่คาดไม่ถึงว่าจะมีบั้นปลายในชีวิตลักษณะนี้ชนชาวบุริมทั้งฝ่ายธรรมะและอธรรม มีการกระทำที่แบ่งแยกกันอย่างถนัดชัดเจนใหญ่ต้องใช้ประมกด้วยประมกหรือจะไก่เกลี่ยพยันตรายทั้งหลายแหล่ในบูริมให้สงบราบคาบลงได้ ไหนเลยจะเป็นการควบคุมการกระทำอันเลวทรามชั่วร้ายของผู้ต่ำช้าให้สยบยอมซึ่งความเป็นจริงแล้วมันเป็นเพียงนามจอมปลอมที่ตั้งขึ้นเพราะผู้ทะเยอทะยานและมีจิตคิดร้ายมาใช้เป็นประโยชน์ส่วนตัวเท่านั้นเองโคกิมชิวพอได้คิดถึงเรื่องนี้ก็รีบตกลงใจว่า เราจะต้องทำลายความคิดอันค่ำคืนนี้ให้ย่อยยับจนได้เสียมเตียงปุยหุนกระชากเสียงอย่างเกรี้ยวกราดว่า มาเดรัจฉานคิดจะให้เราแซ่เล็กบอกถึงที่ซ่อนป้ายประกาศสิทธิ์แปะเหลงซิ่งหูนั้นก็อุปมาดังฝันกลางวันชายชราและชายฉกรรจ์ที่มาทั้งสี่คนทนทานต่อการปากแข็งนี้ไม่ได้อีกแล้วชายฉกรรจ์ทั้งสามหันมากล่าวชายชราเสื้อเขียวว่าขอเรียนทั้งจูหัวหน้าหน่วยจะพามันไปพบกับเทียนจุนในบัดนี้เลยหรือไม่ชายชราเสื้อเขียวร้องดังอ้อแล้วกล่าวต่อก็ได้พาไปเถิดในฉับพลันทันใดนั้นเสียงอันเย็นเยือกหน้าหวาดหวั่นพันดังขึ้นกระทบโสตทุกผู้คนว่า จะพาคนเหรือช้าไว้ก่อนเสียมเตียงปุยหุนย่อมทราบแน่แก่ใจว่าผู้ที่ทรงวาจานี้คือใครดังนั้นสีหน้าจึงเป็นปกติมิมีความตื่นเต้นแต่ชายชราเสื้อเขียวและชายฉกรรจ์ทั้งสามต่างตื่นตระหนกตกใจอย่างใหญ่หลวงนักเพราะหุบเขามี่จงกกที่พวกมันเห็นเป็นปราการอันเข้มแข็งที่สุดในแผ่นดินกับมีคนแปลกหน้าบุกรุกเข้ามายังจะใช้ได้อย่างไรกันชายชราเสื้อเขียวตวาดเสียงทุ้มหนักว่า ผู้ใดกันกล้าฝ่าเข้ามาอย่างอุกอาจโอหังจงไสหัวให้เดา วาจายังไม่ทันขาดคำที่เบื้องหน้าทุกคนก็ไหวตัววูบวาบชายชราหน้าตาขี้ริ้วอัปรักษ์ผมยาวขาวโพงได้ปรากฏกายอยู่ในบริเวณโดดดังเป็นพูดพาย ลมไม่ดังฝุ่นมิกระจายอาศัยเพียงวิชาตัวเบาในประการนี้ก็ประจักษ์ใจได้แล้วว่าชายชราอัปรักษ์ มีฝีมืออยู่เท่าใดเตรียมเตียงปุยหุนนั้นสงสัยใจอยู่ตลอดเวลาว่าโคกิมชิวเป็นสายลับที่ประสาทมารส่งมาให้หลอกลวงทวงความลับจากตนจึงขบคิดอยู่ในใจว่าต้องขอดูพวกเจ้าจะแสดงละครตบตาออกมาอย่างไรชายชราเสื้อเขียวและชายฉกรรจ์ทั้งสามเห็นชายชราหน้าตาอัปรักษ์ปรากฏขึ้นอย่างกระทันหันจึงต่างถอยไกลไปหลายก้าวด้วยความตื่นตระหนกสายตาทั้งแปดคู่เขม็งมองจ้องดูใบหน้าฝ่ายตรงข้ามอย่างแน่วนิ่งโดยประกายอันโหดเหี้ยมชั่วร้ายแต่ทว่าไม่มีแม้แต่คนเดียวที่ทราบความเป็นมาของชายชราอัปรักษ์นี้เลยโคกิมชิวรูปเขาขาวปลอมของตนหัวร่อเหอะเหอะเสียงเย็นชาไปเวลาชั่วคู่ชายชราเสื้อเขียวเมื่อระงับใจได้แล้ว จึงแค่นหัวเราะพางกล่าวว่า เฒ่าอัปรักษ์เจ้าทราบหรือไม่ว่าที่นี้เป็นสถานที่อันใดโคกิมชิวแค่นเสียงอย่างเหยียดหยามต่อว่า เป็นหุบเขารกร้างเปล่าเปลี่ยวเท่านั้นเอง จะมีความยอดเยี่ยมใหญ่โตไปใหญ่เล่าฮ่าฮ่าฮ่าเฒ่าอัปรักษ์เจ้าเข้ามาในหุบเขาแห่งนี้ชะตาชีวิตเจ้าก็ถูกกำหนดลงอย่างแน่นอนแล้ว มีชะตาชีวิตอย่างไร ตายโคกิมชิวกล่าวเสียงเย็นชาเป็นที่สุดว่า เมื่อเราผู้เฒ่าก้าวเข้ามานั้นก็มีประเพณีที่ไม่ยอมปล่อยให้ผู้ใดรอดชีวิตอยู่ได้ นี่เป็นชะตาชีวิตของพวกเจ้าเช่นกัน วาจานี้สร้างความหนาวเหน็บให้แก่คนทั้งสี่อย่างยิ่งยวดสมองพองโตคล้ายดังจะระเบิดออกชายชราเสื้อเขียวสีหน้าเคร่งเครียดเย็นชากล่าวขึ้นว่า เฒ่าอัปลักษณ์ประกาศนามของเจ้าออกมา อาศัยเจ้ายังไม่มีศักดิ์ศรีพอ เจ้าทราบหรือไม่ว่าประมุขหุบเขานี้คือใคร มารเฒ่าเก้านิ้วใช่หรือไม่คนทั้งสี่ต่างพากันสถานขึ้นทางร่างความเป็นมาของชายชราอัปลักษณ์นับว่าน่าคุ้นคิดน่าคลางแคงอย่างจริงจัง ในเมื่อท่านทราบนามของเทียนจุน คาดว่าเจ้าก็ไม่ใช่เป็นผู้ไร้ชื่อเสียงเรียงนามขอให้ประกาศเจตนาการมาด้วยโคกิ้มฉิวหัวเราะเฮอะเฮอะแล้วกล่าวว่าเล่าฮูที่มาในคานี้ก็ต้องการขอยืมสิ่งของจากจอมารเฒ่าประการหนึ่ง ขอยืมสิ่งของถูกต้อง ขอยืมสิ่งอันใด ศีรษะของมันเท่านั้นคนทั้งสี่เมื่องุนงงไปวูบหนึ่งแล้วต่างพากันตวาดก้องร้องขึ้น ชายฉกรรจ์หนึ่งในสามสึกร่างเข้ามาตวาดฝ่ามือฟาดเข้าใส่อย่างหักโหมรุนแรงโคกิ้มฉิวแค่นเสียงอย่างเย็นชายกมือขึ้นข้างเดียววาดเป็นวงรั้งและกระแทกออกไป พลังที่ชายฉกรรจ์โถมฟาดเข้ามาพันสลายหายไปจนไร้วี่แววร่องรอยส่วนล่างของมันก็ถูกพลังการหลังและกระแทกของฝ่ายตรงข้ามกระชากจนต้องโถมกายเข้าไปแน่ใจว่าได้เผชิญกับยอดฝีมืออันสูงสุดเข้าแล้วจึงตื่นตระหนกจนขวัญหนีดีฟอความคิดยังไม่ทันจะอุบัติพันเห็นมือของฝ่ายตรงข้ามกระชากและกระแทกอย่างฉับพลันทันด่วนร่างกำยำลั่นสันของมันถูกพลังอันน่าหวาดหวั่นสถานใจยกร่างจนลอยขึ้นจากพื้นพุ่งเข้าใส่โขดศิลามหึมานั้นทันทีเสียงแผดร้องอันโหยหวนน่าไว้หวั่นได้ดังขึ้นเพียงวูบเดียวโลหิตก็กระจายจนเวียนว่อน ร่างถูกกระแทกจนแหลกเหลวอยู่กับผนังศิลาไป ชายฉกรรจ์อีกสองคนพอเห็นเช่นนั้นต่างตื่นตระหนกจนหน้าถอดสีพลังฝีมือเยี่ยงนี้นับว่ายังไม่เคยได้ยินและพบเห็นมาเลยเสียงตวาดได้บัดขึ้นในทันใดคนที่เหลือทั้งสามตาตวัดฝ่ามือจู่โจมเข้าไปบ้างโคกิ้มชิวกรีดล่างเป็นวงกว้างตวัดฝ่ามือข้างเดียวฟาดออกต้านรับเสียงแผดร้องโหยหวนได้ดังขึ้นอีกครั้งเงาร่างสายหนึ่งพุ่งริ้วออกไปจนไกลกว่าสามสิบเฉียจึงร่วงลงสู่พื้นแน่นิ่งไม่เคลื่อนไหวชายชราเสื้อเขียวแขนเคืองจนต้องแผดร้องเสียงระรัวตลอดเวลาฝ่ามือทั้งสองควงสะบัดฟาดอย่างหักโหมรุนแรง พลังเป็นระลอกดังราวกับคลื่นใหญ่โถมรักตรงไปดุจดังคุมข้างโคกิ้มฉิวมีความว่องไวปราดเปรียวประหนึ่งภูตผีปีศาจคล่องแคล่วว่องไวดุจดังปลาน้อยในฟองคลื่นพลังฝ่ามือของชายชราเสื้อเขียวมิมีทางสัมผัสกับร่างของโคกิ้มฉิวแม้แต่น้อยนิดชายฉกรรจ์อีกผู้หนึ่งตื่นตระหนกจนขวัญหายไปแล้วแม้กระทั่งจะตวัดฝ่ามือจู่โจมเข้าใส่ฝ่ายตรงข้ามก็ยังไม่อาจจะกระทำได้มันรู้สึกตารายอยู่วูบวาบเงาร่างคนฉวัดเฉวียนวนเวียนจนเลอะเลือนหลังจากระงับใจตวัดฝ่ามือฟาดอย่างชุลมุนวุ่นวายไปคู่หนึ่งแล้วพันรู้สึกมีพลังอันมหาศาลหนักหน่วงยอร่างของมันจนพุ่งเข้าใส่ชายชราเสื้อเขียวอย่างหนักหน่วงรุนแรงเป็นพลังที่ลัดจนไม่มีทางจะดิ้นรนขัดขืนอย่างไรได้ชายชราเสื้อเขียวในยามข้างแค้นเดือดดาลอย่างยิ่งยวดนี้คราใดที่ลงมือไปทุ่มเทกำลังจนสุดตัว พันเห็นบริวารที่เป็นชายฉกรรจ์พุ่งเข้ามาใส่ตนอย่างรุนแรงจะรั้งมือเปลี่ยนท่าก็มิทันท่วงทีขณะใจเพิ่งตื่นละลัวจนหายวาบนั้นเสียงดังโคมขึ้นกึกก้องพร้อมกับเสียงแผดร้องอันโหยหวนสถานชายฉกรรจ์ผู้นั้นกลายเป็นซากศพอันแหลกลานไปอยู่กับพื้นไป มันจึงตื่นตระหนกจนต้องถอยกายไปหนึ่งก้าวตาทั้งสองแดงฉานด้วยสายเลือดคำรามเสียงสนั่นไปว่า เฒ่าอัปลักษณ์เจ้าไม่ต้องปลาปลื้มยินดีไป จะอย่างไรเจ้าก็ต้องตายอย่างแน่นอนพันหันกายผิวร่างหลบออกไปตามทิศทางด้านในของเขาประหนึ่งเหินบินกลับมา พร้อมกับเสียงตวาดว่าชายชราเสื้อเขียวรู้สึกมีพลังดึงดูดอันมหาศาลกระชากร่างกาอากาศของมัน ให้ละลิ้วลงสู่พื้นอีกครั้งหนึ่งจึงต้องเสถลาถอยกลับมาอย่างไม่อาจดิ้นรนขัดขืนแต่ก็ตื่นตระหนกจนอกสั่นขวัญหายโคกิ้มชิวกล่าวเสียงเย็นเยือกเป็นที่สุดว่า มารเดรัจฉานเจ้าลืมวาจาที่เราผู้เฒ่ากล่าวไปเมื่อคู่แล้วหรือเราผู้เฒ่าก่อนจะมานั้นมิว่าที่ใดที่เราผ่านไป มิเคยยอมให้มีผู้ใดรอดชีวิตอยู่ได้ เจ้าหรือยังจะคิดทำลายประเพณีของเราผู้เฒ่า ฮ่าฮ่าฮ่าท่ามกลางเสียงแค่นหัวเราะอันเย็นชาตวัดฝ่ามือฟาดโคมออกไปทันทีชายชราเสื้อเขียวมีศักดิ์ศรีถึงทั่งจูของปราสาทมารพลังฝีมือย่อมไม่ใช่ตำซ้ำอย่างเด็ดขาดแต่น่าเสียดายที่คู่มือซึ่งมันเผชิญด้วยคือยอดอัจฉริยะที่ไม่อาจหาได้ในรอบร้อยปีนี้พลังฝีมือห่างไกลกันจนสุดกู่ดังนั้นไหนเลยจะกล้ารับอย่างหักหาญตรงๆรีบถีบปลายเท้าจนสุดกำลังผิวออกไปได้ถึงแปดเฉียโคกิ้มฉิวตั้งใจไว้อย่างแน่วแน่มิยอมให้ผู้ใดในภูเขานี้รอดชีวิตอยู่ได้มาดไม่เช่นนั้นกับแผนกายใดภายหน้าของตนก็จะไม่สะดวกอย่างยิ่งความคิดอันโหดเหี้ยมอำมหิตจึงมาเกิดขึ้นไหนเลยจะปล่อยให้ฝ่ายตรงข้ามหนีรอดออกไปได้เล่าในชั่วพริบตาที่ชายชราผิวกายหลบออกไปนั้นฝ่ามือที่สองก็ถูกตวัดฟาดตามดุจดังเป็นสายฟ้าหนักหน่วงรุนแรงประหนึ่งพะเนินเหล็กร่วงหล่นมาชายชราเสื้อเขียวยังไม่ทันจะทรงกายได้มั่นคงพลังอันมหาศาลปานมรสุมได้ทุ่มเทเข้าใส่ดุจดังสายฟ้า ในช่วงจุลหุกของชีวิตนี้มันขบกามตัดสินใจสะบัดฝ่ามือออกกระแทกรับอย่างหักโหมเสียงดังโคมกึกก้องจนกวดหินดินทรายปลิวกระจัดกระจายคะขุงผสานกับเสียงครางหนักๆในลำคอชายชราเสื้อเขียวอาปากกระอักโลหิตออกมาเป็นลำยาวร่างขายดังเป็นว่าวขาดจากป่านกระดอนขึ้นสูงร่วมยี่สิบเฉียแล้วจึงฟาดลงกับพื้นดังโคมใหญ่แน่นิ่งไปทันทีโคกิ้มฉิวแค่นเสียงเย็นชาขึ้นและยกมือตวัดฟาดไปแต่ไกล ในเวลาขณะนั้นเสียมเตียงปุยหุนเล็กเก้าเก่าเรียบร้องอย่างร้อนรนว่าผู้มีอาวุโส แท้จะเป็นเวลาพร้อมเพรียงกันพลังปลายนิ้วอันแหลมคมหลายสายได้พุ่งปราดฝ่าอากาศจนเสียงดังหวีดหวิวจู่โจมมาทางด้านหลังกายทันที